ชาวโซเชียลแคม
ชาวอะไรแคมนะ
แคมดำด้วย
ชาว
สวยมาก ไม่ได้หมายถึงวิวนะ หมายถึงเราเอง คนโสดทำไมต้องมาเที่ยวคนเดียวอ่ะ ไปไหนเนี่ย ไม่มาถ่ายด้วยกันเหรอ
วิ่งไปนู่นไปนู่นวิ่งไป
เดี๋ยวของเขาหล่น
นู้นอะแล้วก็วิ่งกลับมา ไปแล้วกู ไปแล้วมันวิ่งไปนู่น
เอ้าทำไมดับอะ เดินคนเดียวกินคนเดียวเที่ยวคนเดียว
เรื่องของมึง เดี๋ยวมึงเดินกลับคนเดียว
อืม